ตลาดน้ำตาล 5 ปีข้างหน้ายังเป็นที่ต้องการอยู่หรือไม่ อุปสงค์อุปทานเป็นเช่นไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดู ทิศทางนะครับน้ำตาลโลก ในอีก 5 ปีข้างหน้านะครับ นับตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ไปถึงปี 2025 นะครับ จะเป็นเช่นไรนะครับจะมีความต้องการน้ำตาลมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับการคาดการณ์ตลาดน้ำตาล ใน 5 ปีข้างหน้านั้นนะครับ บราซิลยังคงเป็นผู้ครองตลาดน้ำตาลโลก ในตลาดน้ำตาลของโลกบราซิลยังคงเป็นประเทศผู้ผลิตอ้อยมากที่สุดในโลก โดยน้ำตาลที่ผลิตได้ มากอาจเพิ่มโอกาสในการส่งออกไปอเมริกา และบางครั้งอาจเป็นอินเดียด้วยนะครับ ซึ่งการส่งออกนั้น ก็จะมีรายใหญ่ ๆ หลักๆอยู่คือบราซิลนะครับ อินเดียและไทยนะครับที่ส่งออกน้ำตาล รายใหญ่ ๆ นะครับ ซึ่งบราซิลนั้นนะครับก็ ส่งออกทั้งน้ำตาลและผลิตเอทานอลนะครับ ซึ่ง เป็น2อย่างที่บราซิลเป็นผู้ผลิตนะครับ ซึ่ง หากราคา น้ำมัน ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ บราซิลก็หันไปทำเอทานอลมากขึ้นนะครับ น้ำตาลก็จะน้อยลงนะครับสำหรับอินเดียนั้นนะครับ ถือการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะครับ ซึ่งการส่งออก ก็ เป็นอีกส่วนนะครับที่แย่งตลาดของไทยไปในทวีป อาเซียนก็ แย่งตลาดของอินโดนีเซียไปนะครับสำหรับอินเดียนะครับ แต่การบริโภคภายในประเทศนั้น ยังสูงสำหรับอินเดียนะครับ ซึ่งผู้ปลูกอ้อยและผู้ปลูกบีทที่ใช้ผลิตน้ำตาลต้องได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงจะเป็นผลดี ซึ่ง สำหรับพี่น้องที่ปลูกอ้อยนะครับ ต้องได้รับการสนับสนุนนะครับ ถึงจะมีปริมาณน้ำตาลมากเพียงพอ ในการส่งออกและบริโภคภายในประเทศนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของประเทศไทยนะครับ ซึ่งการดูแลนั้นก็ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอุปทานการระบาดของโควิด -19 ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ รัฐบาลของหลายประเทศให้ความสำคัญ กับความมั่นคงทางด้านอาหารมากขึ้น ซึ่ง และอีกส่วนหนึ่ง คือการที่รัฐบาลอินเดียอุดหนุนให้มีการส่งออกน้ำตาลและการที่ประเทศไทยจ่ายเงินเพิ่มให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการสนับสนุนที่ทางภาครัฐสนับสนุน ซึ่งจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละประเทศก็เล็งเห็นถึงความมั่นคงทางด้านอาหารมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง สถานการณ์โควิด -19 การบริโภคน้ำตาลอาจปรับเพิ่มสูงขึ้น แต่ความห่วงใยในเรื่องสุขภาพก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องพูดคุยเช่นกันนะครับการล็อกดาวน์ในปี 2020 เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำตาลนอกเหนือจากครัวเรือนลดน้อยลงและเชื่อว่าอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้น้ำตาลเป็นวัตถุดิบจะปรับเพิ่มขึ้นภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงและเชื่อว่าการบริโภคน้ำตาลจะปรับเพิ่มขึ้นในปี 2021 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามประเด็นด้านสุขภาพก็อาจจะ มีการนำไปสู่การเพิ่มภาษีน้ำตาลก็เป็นอีกทิศทางหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นกันนะครับนับจากนี้ไปนะครับการสถานการณ์ของโควิด -19 คลี่คลายลงนะครับการบริโภคน้ำตาลต้องการบริโภคน้ำตาลก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในปี 2021 เป็นต้นไปนะครับการบริโภคน้ำตาลทั่วโลกก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่สถานการณ์ต่างๆก็ต้องจับตามองคือสถานการณ์โควิด -19 การล็อกดาวน์และการคลี่คลาย สถานการณ์ต่างๆของแต่ละประเทศแต่ที่น่าจับตามองอีก บทบาทหนึ่งก็คือการเพิ่มภาษีน้ำตาลเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ